สอบถามหน่อยครับพอดีว่าอยู่กับแฟนมานานแล้วอยากได้ลูกแต่ยังไม่ได้สักทีทำยังไงดีครับไปหาหมอแล้วหมอบอกก็ปกติทุกอย่างจะแนะนำกรณีนี้ยังไงดีคะ
ค่ะ เออ จริงๆแล้วเนี่ยต้องไปดูก่อนว่าอย่างที่บอกคือก่อนที่เราจะวินิจฉัยว่าคู่ไหนเนี่ยมีปัญหาก็คือต้องเป็นคู่ที่แต่งงานอยู่ด้วยกันมามากกว่า1 ปีแล้วก็มีเพศสัมพันธ์สม่ำเสมอนะคะอย่างบางคู่อ่ะคืออาจจะอยู่ด้วยกันมานานแต่ว่าอยู่คนละที่มีเพศสัมพันธ์ไม่สม่ำเสมอไม่สม่ำเสมอก็คืออาทิตย์หนึ่งไม่ถึงสาม
อืม อืม
เฉลี่ยไม่ถึง3 ครั้ง ต่อคือมันพูดง่ายๆคือมันเหมือนยิงเป้าแบบไม่ค่อยกระจายเท่าไหร่
ค่ะ อืมอืมอืม
ก็อาจจะทำให้โอกาสที่จะมีน้องเนี่ยยากกว่าปกติได้ สมมติถ้าเกิดอยู่ด้วยกันตลอดมีเพศสัมพันธ์สม่ำเสมอแล้วก็ยังไม่มีน้องเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะต้องไปพบคุณหมอแล้วทีนี้แสดงว่าไปพบคุณหมอปรึกษามาแล้วยิ่งที่คุณหมอบอกว่าปกติทุกอย่างเนี่ยบางทีอาจจะเป็นแค่ตรวจร่างกายประจำปีทั่วไปถ้าเป็นตรวจร่างกายประจำปีทั่วไปเขาก็คงดูแค่เรื่องการทำงานของตับของไตเรื่องผลเลือดมีติดเชื้ออะไรไหมเป็นธาลัสซีเมียหรือเปล่า
อืม ค่ะ อา ค่ะ
แต่ว่าบางทีถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องนี้จริงๆก็อาจจะต้องไปดูเช่นปัญหาเรื่องของน้ำเชื้อของคุณผู้ชาย
อืม ค่ะ
หรือว่าไปดูเรื่องของ การตกไข่ของคุณผู้หญิงนะคะถ้าเกิดว่าคู่ของเราคือคุณผู้หญิงเนี่ยสมมติมีประจำเดือนมาไม่ค่อยสม่ำเสมออย่างเงี้ยก็เป็นอีกความเสี่ยงหนึ่งที่อาจจะทำให้มีน้องยากหรือบางคนอาจจะมีปัญหาว่ามีปัญหาที่เราเรียกว่าเป็น
ค่ะค่ะ อืม
ภาษาอังกฤษเรียกว่า endometriosis คือเนื้อเยื่อหรือว่าเยื่อบุมดลูกเนี่ยมันไปงอกผิดที่
อืม
เป็นทุกหรือว่าพวกกลุ่มคล้ายๆช็อกโกแลตซิสทุกครั้งที่แบบมีประจำเดือนเนี่ยมันเกิดการอักเสบเนี่ยอุ้งเชิงกรานก็จะมีพังผืดค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อืม
กลุ่มนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้มีปัญหา ว่าถ้ามีเพศสัมพันธ์ไปแล้วเกิดการปฏิสนธิเกิดขึ้นการฝังตัวของตัวอ่อนก็จะเป็นไปได้ค่อนข้างยากหรือบางคนอาจจะมีก้อนเนื้อเล็กๆอยู่ในมดลูกอะไรอย่างนี้เป็นต้นค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
ค่ะ อืม
แนะนำว่าถ้าสมมติว่าไปปรึกษาสมมติไปตอนแรกไปหาคุณหมอทั่วไปแล้วคุณหมอทั่วไปบอกว่าเอ๊ะตรวจร่างกายของทั้งสองท่านปกติดีแล้วก็มีเพศสัมพันธ์สม่ำเสมออย่างที่คุณหมอฟ้าบอกนี่นา
ค่ะ
โรคประจำตัวอย่างอื่นไม่มีเนี่ยอาจจะต้องจูงมือกันไปพบคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับทางด้านช่วยในเรื่องของการเจริญพันธุ์หรือว่าการมีบุตรโดยเฉพาะค่ะนะคะเขาก็จะเรียกว่าเป็นพวก
อืม ค่ะ
fertility clinic ในโรงพยาบาล ขนาดใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะมีให้ปรึกษาคุณหมอก็จะมีการตรวจน้ำเชื้อหรือว่าตรวจดูเรื่องของการไข่ตกเป็นพิเศษแล้วก็จะมีวิธีที่ช่วยได้เขาเรียกว่าตรงจุดกว่าว่าถ้าน้ำเชื้อมันมีปัญหาเราจะทำยังไงดีถ้าการตกไข่ของคุณผู้หญิงมีปัญหาเราควรจะทำยังไงนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
อาจจะต้องไปตรวจละเอียดมากกว่าแค่ตรวจร่างกายประจำปีหรือว่าการตรวจความพร้อมก่อนแต่งงานค่ะ
รักคืออะไร